สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับทางช่องน้องพารวยค่ะ มื้อนี้พามาตามแนวทาง อยู่วัดปู่เวสเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นวันอังคารปู่เพิ่นก็เสริมชะตาให้ผู้ที่ดวงตกเนาะค่ะ หรือว่าดวงดีอยู่ก็เสริมให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะก็ได้แนวทางพอดีเนาะค่ะเป็นเลขขันน้ำมนต์เข้ามาแล้วสามงวดติดเนาะค่ะ ทางช่องก็สิมาตามปู่เวสเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปตามปู่เวสกันเลยค่ะ
ครับ
เจริญพรเด้อญาติโยมมาสาธุสาธุสายบุญสะพานบุญ
ถือจักงวดบ่ค่ะปู่
โอ้ถือดีดีห้าน้อยเด้อห้าน้อย
อืม
ผิดบ่
ไม่เป็นได้ครับ
มันยินเสียงได้ปู่ใช้ไม้ถ้าเป็นหนังปู่ไม้ใหญ่
ไปไหม
อืมเอาไม้ดีกว่าครับปูไม่ได้ยินเลย
ถ้าไม้ใหญ่ปู่
โอ้นี่บ่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กดกดกดใหม่กัน
เออ ค่ะปู่ก็สิใส่ไม้เสียงคอยปู่
เออ ห้าน้อยห้าน้อย อาหารเสริม
อาหารเสริม
ได้ซุมื้อ
เออเพราะว่า เพราะว่าปู่ก็ อยู่วัดรูปเดียวแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเห็นเขาว่าฮานอยฮานอยก็มา บวกลบคูณหารดูมันออกออกจริงๆเนี่ย
อืม
เออรอบ รอบนึงออก บนล่างบนล่างบนล่างแล้วบางครั้งก็ออกทางเดียวส่วนมากก็ออกสอง ว้ายวันนั้นอาจารย์ กลุ้มใจหลายเรามีเงินอยู่ห้าร้อย
อืม
แทงได้หมื่นกว่าแล้วน่ะ
โอ้
เงินห้าร้อยเนาะ อืมที่แรกก็ห้าบาท เออถูกห้าบาทก็ไม่ชักทุนได้กับมีเท่าไหร่ก็อัดเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปสี่รอบได้หมื่นสอง โอ้ย รอดตายเลยใช้หนี้เสยว่ะ
เออ
วันนี้รัฐบาลไทยบ่มีคำนวณบ่ปู่
ยังว่าท่านใด ยังว่าท่านใดหูเออ รัฐบาล อาจารย์ ส่งบอกไปว่างั้นโอ้ย ชั่วโมงหนึ่งได้พันสองไหม ชั่วโมงหนึ่งมีคนก็มาดูพันสองร้อยพันสามร้อยคน
อืม
เออไอ้ไอ้งวดเมื่อกี้เนี่ย
ครับถูกมากี่งวดแล้วครับปู่ครับ
โอ้หลายงวดหลายงวดสามสี่งวดติดแล้วนี่
สามสี่งวดติดแล้ว
ไม่มีใครมาตาม
อืมไม่มีใครเลย
ไม่มีใครมา
ก็ ก็มองหาโอปอมองหาเบิกทรัพย์กดดูในใน YouTube โอ้คนไปมองมองนู่นเดี๋ยวก็ไปฉลองกันที่ร้านอาหารไปโน่
ปู่ไม่โทรเรียกเนาะ
โอ้ โอ้ย
ปู่บ่ฝันบ่จ้า
ช่วงนี้ว่าท่านฝัน คนละอีกไกลๆจักหน่อย
อืม
ทางวัดหน้าจะรู้แต่ละอังคารหน้าจะรู้แน่นอน
ครับ
อืมอังคารหน้าจะรู้ อันนั้นก็จะได้ จะได้ เขียนไว้ให้
ครับผม
อืมจะได้ทำไว้ต้องให้ชัวร์ๆแต่ถ้าไม่ชัวร์เราบอกมั่วไปเดี๋ยวเราจะไป ผิดพลาด
ใช่ครับปู่ครับ
อืมเดี๋ยวอังคารหน้าเด้อ
ครับผม
เอออังคารหน้าแต่ห้าน้อยดี มันก็ต้องนั่ง เขียนนั่งคำนวณนั่งดูเพราะว่ามีเคล็ดลับดูอยู่ มันมีเคล็ดลับดูอยู่ในตัวของมันนั่นแหละ
อืม
ตัวที่รู้นี่นั่งศึกษาขนาดนี้
ครับ
อืมศึกษา
แต่ถูกมาแล้วนี่สี่ห้างวดเลยครับปู่
ถูกถูกอืม แค่นั้นแหละ ใจ อังคารหน้าอังคารหน้าหวยใหญ่ของเรารัฐบาลของเราเอ่อหวยลอตเตอรี่เนี่ยนะให้เตรียมไว้
ครับ ปู่แล้วเจ็ดเก้าสามนี่เอาไปเสี่ยงได้ไหมครับผม
ได้
เจ็ดเจ็ดเก้าสามนี่เนาะ
ได้ อืมได้ได้
ผู้สร้างหยังค่ะตอนนี้ทางวัด
ตอนนี้ก็ ก็ยังยังพื้นนี่ล่ะยังพื้นกระเบื้องของเฮาล่ะถ้ามันบ่ทันมีเฮาก็ ยังพออยู่ได้อยู่เออก็ อืมปูกระเบื้องแล้วก็
ไฟเหรอครับปู่
ไฟก็ยังไม่มีเออไฟยังบ่มีก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาทำให้ก็บ่มาจักเทื่อพุ่นละทางชลบุรีพุ่นล่ะ
โอ
อืม้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาทอดประปาให้ก็บ่เห็นมา ก็บ่ก็บ่ทันได้ เออไปขอไฟไว้ก็ยกเลิกไปสี่ครั้งแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่มีเงินไปวางเขาก็ยกเลิกไป
โอ
เออ้
ขาดแต่ไฟเนาะปู่เนาะ
ขาดแต่ไฟ อืมถ้ามีไฟแล้วก็สบาย
ครับผม
อืมอืมสาธุ เป็นบุญนี่เป็นบุญ
ครับ
อ่า
ส่วนตัวเลข รออังคารหน้านะปู่เนาะ
อังคารหน้า
ครับ
อังคารเมื่อกี้นี้ให้เด่นหกตัวเดียวเออให้เด่นหกตัวเดียวแล้วจะให้คู่ไปให้คู่ไปสามกับสี่ไปจับใส่หกเลยอาจารย์บอกอย่างนี้
โอ
อาจารย์เขียนแล้วก็
้
ส่งออกไปโอ้แป๊บเดียวพันสองเลย
ครับ
โอ้ ป่านนี้ว่าแม่นเป็นหมื่นแล้ว
อื
ตอนนี้รอบนี้มีเด่นบ่ค่ะปู่
ม
พูดละวัน วันอังคาร
วันอังคารนะปู่เนาะ
เออวันอังคารเดี๋ยวให้ตัวเด่นไปตัวเดียวเลย
ครับ
แล้วจะมีคู่ให้ไปจับใส่อีก
ครับ
อืมนั่นแหละ
แต่วันนี้เอาเจ็ดเก้าสามไปก่อนนะปู่เนาะ
ใช่ใช่เอาเจ็ดเก้าสามเลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์เนี่ยอังคารแรกนี่มันมักออก
ครับผม โอ้
อังคารที่สองนี่ไม่ค่อยออก อังคารแรกเนี่ยคนจะหลงทีนี้คนจะลืม
อืม มันมันนานใช่ไหมครับปู่
อืม ใช่เออวันที่แล้วก็ ห้าสี่สี่นั่น
อืม
คนก็ลืม
โอ
ไอ้ห้าศูนย์สองนั่นคนก็ลืม
้ ส่วนมากมาจากขันน้ำมนต์รอบแรกใช่ไหมครับปู่
รอบแรกนี่มันจะออก พอรอบที่สองคนลืมแล้วทีนี้
โอ้
เออญาติญาติโยมจะลืมจะหลงมันนาน
โอ้
อืม
ครับ เดี๋ยวจะหลงนะครับงวดนี้ก็ได้อายุเจ็ดเก้าสามใช่ไหมครับปู่
เจ็ดเก้าสามอันนี้เจ็ดเก้าสาม
กลับเป็นเจ็ดหกสามนี้ได้ไหมครับ
ได้ ได้ได้ เก้ากับเก้ากับหกมันก็เดียวกันนั่นแหละแล้วก็พลิกแพลงเอาอืม
ครับ
นั่นแหละก็ตามนั่นเด้อ
ครับผม
วันอังคารหน้าเดี๋ยวที่จัดไปให้ เป๊ะๆเลย
วันอังคารหน้าเป๊ะๆเลย
อืม ให้มาเด้อให้มา
ครับผม
อืมให้มา
ก็เป็น แนวทางไว้ก่อนนะปู่เนาะ
อืมอืม
เจ็ดเก้าสามเจ็ดหกสามนะครับ
แนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ รับสองตัวน้ำเนาะปู
แม่สองตัวนั่งเออสองตัวด้วย อืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เวสเนาะค่ะเพิ่นก็ขาดไฟฟ้าอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้แนวทางเป็นเลขขันน้ำมนต์เจ็ดเก้าสามต่อรองเจ็ดหกสามเนาะค่ะก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเพราะว่าแอดมินก็บ่ได้มาทายเนาะค่ะเพราะว่าไกลหลาย งวดนี้ก็ได้มาทายทำเนาะค่ะ ก็ได้เลขขันน้ำมนต์เจ็ดเก้าสามเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ